อ้าว <laughs> ขออภัยนะคะ วันนี้หัวเราะกันสนุกสนานเลยเสียงแหบไปเลยนะคะไก่อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
ปิดท้ายเบรกนี้ก็คือต้องบอกว่าได้เข้าไปดูในเว็บไซต์ pantip นะคะ แล้วก็ขอบคุณด้วยหลาย ๆ เสียงที่แนะนำติกันมานะคะ ก็กำลังพยายามปรับปรุง แล้วก็มีอะไรหลายอย่างที่น่าชื่นชมหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของเว็บไซต์ที่คุณยายไฮเทคเมื่อกี้เกริ่นไว้เป็นคุณยายไฮเทคพอเจอพี่ปุ้ยตีหัวปุ๊บความจำเปลี่ยนเลยค่ะ
อ่า ค่ะ
ขอเป็นคุณป้าแทนเออเป็นคุณป้าแทน
อ๋อเป็นคุณป้าไฮเทค
คือว่าอย่างนี้พี่เจ๋งบอกว่าตอนเด็กไปทำสกู๊ปเนี่ย
ค่ะ
อายุอย่างเด็กต้องเรียกว่าคุณยาย แต่อย่างไก่เอามาเล่าต้องเรียกเขาว่าคุณป้า
โอ้โห
พี่เจ๋งขอบใจมาก
แต่พี่เจ๋งเรียกเขาว่าน้องอะค่ะ คุณน้องไฮเทค
กลายเป็นอย่างนั้นไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ไปดูนะคะ คุณป้าคนนี้เขาสอนทำบล็อกในเว็บไซต์ pantip แล้วก็ตั้งชื่อคลับขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
ชื่อว่า fifty Up Club ไปดูกันยังไงค่ะ
โอ้ ดีเนาะ
ห้าสิบ Up ครับคลับดีๆที่มีประโยชน์สำหรับสาวอายุ ห้าสิบ up ค่ะ แต่ว่าตัวเลข ห้าสิบ เนี่ยใช้ไม่ได้กับสมาชิกในคลับนี้เลยนะคะ เพราะแต่ละคนเนี่ยไฟแรงๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ โดยเฉพาะป้ามดหัวหน้าแก๊งที่ว่างเป็นไม่ได้ต้องหยิบนู่นทำนี่และล่าสุดป้าเขาก็เปิดสตอรี่ทำบล็อกในเว็บ เชื่อไหมคะว่ามีคนเข้ามาในบล็อกเนี้ย อื้อหือเป็นแสนทีเดียวเลยค่ะ ป้ามดสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเพนขอนั่งร่วมวงด้วยคนนะคะ ค่ะก็เพนได้เข้าไปเว็บ pantip อะค่ะแล้วคือชื่อเสียงของป้ามดนี่โด่งดังมากคือทุกคนต้องรู้จักอย่างเงี้ยค่ะ เออไม่ทราบว่าเป็นมายังไงคะ
คือป้ามดก็เริ่มสร้างบล็อกแบบยังไม่รู้เรื่องอะไรนะคะ แล้วก็ค่อยๆคลำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมีเพื่อนผู้อาวุโสเนี่ย ก็สร้างไม่เป็นป้ามดก็เลยลองลองทำอธิบายให้ว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วบังบังเอิญเนี่ยทาง webmaster เขาเห็นว่ามีประโยชน์ดีเขาก็เลยเอาไปโปรโมทให้ว่าเนี่ยถ้าคุณจะสร้างบล็อกหรือไงเนี่ยลองมาดูของป้ามด ก็เลยใครๆก็เลยรู้จักป้ามด แล้ว pantip นี่จะมี Bloggang ซึ่งมันเป็นอะไรก็ไม่ทราบเราไม่รู้จักอะว่ามันมันคืออะไรแต่เขาบอกว่าให้เราไปเขียนอะไรก็ได้สร้างอะไรก็ได้เขาจะให้พื้นที่ฟรีในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะเราก็เลยไปลองลองดูแล้วก็ออกมาหน้าตาแบบนี้เราก็ตื่นเต้นกันมากว่าอุ้ยมันคืออะไรทำไมเราไม่เสียเงิน เราก็ค่อยๆคลำกันคลำไปคลำมามันก็เลย กลายเป็นบล็อกนี่แหละค่ะ เป็นรูปที่อยู่ใน pantip
ค่ะแล้วป้ามดนี่สอนอะไรบ้างคะในบล็อกเนี้ยค่ะ
คือความจริงเนี่ยห้องเนี้ยป้ามดสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะสอนมือใหม่สำหรับเล่นคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะเช่น พี่ๆที่มาเป็นลูกศิษย์เนี่ยคือบางคนเนี่ยอยากเปิดเมล ป้ามดก็สอนให้บางคนแม้กระทั่งอยากจะเข้าไปแชทป้ามดก็สอนให้แต่ว่าตอนนี้ที่สอนมากๆเพื่อนๆมาก็คือบล็อก
ค่ะงั้นสมมติถ้าแพนมีบล็อกเป็นของตัวเองแล้วก็อยากให้ป้ามดเข้าไปช่วยแวะชมแล้วก็ติอะไรนิดนึงด้วยนะคะ
ยินดีมากค่ะแล้วจะ มีใครๆตามเข้าไปเยอะมากเพราะว่าเราจะลิงก์กันหมดเลยแล้วถ้าเราหมั่นที่จะไปเยี่ยมเพื่อนๆตามบล็อกเขาก็จะมาเยี่ยมเพื่อนๆมันจะกลายเป็น มิตรภาพที่กว้างใหญ่มาก
ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณป้ามดมากเลยนะคะที่ทำให้แพนมีบล็อกส่วนตัวแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เลยอะค่ะอืมแต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าสมมติถ้าบล็อกของแพนเสร็จเมื่อไหร่ก็อยากให้แวะเข้าไปชมแล้วก็เข้าไปคุยกันนะคะแต่ว่าก่อนอื่นแพนต้องขอตัวไปทำให้มันเสร็จสมบูรณ์ก่อนนะคะเราจะได้คุยกันได้ค่ะ
แหมต้องบอกคุณผู้ชมตามตรงนะคะว่าไก่เนี่ย low
อะไร
low-tech
low-tech
low-tech มากๆ คือทุกวันนี้แค่เล่นเล่นเอ็มได้นะคะ
ค่ะ
เช็คข้อมูลได้ตอบคำถามได้ก็เก่งแล้วค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย เมื่อสักครู่นี้นะคะ พยายามฟังคุณป้าอธิบาย แล้วก็ในขณะที่ก็ถามพี่หน้าไปด้วยว่ามันคืออะไรยังไงพี่หน้าลองอธิบายซ้ำอีกสักนิดนึงได้ไหมคะไก่ไม่ค่อยเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือหน้าเนี่ยเคยไปเจอคุณป้ามดนี่แหละป้ามดก็อธิบายให้ฟังมันก็เหมือนถ้าอธิบายง่ายๆนะคะก็เหมือนมี
อืม
area เนี่ยเอาอย่างนี้เหมือนมีหนังสือนิตยสารเล่มหนึ่งเราก็มีคอลัมน์เป็นส่วนตัวเองได้นั่นแหละเออจะใส่เพลงหรือว่าจะใส่ข้อมูลการ์ตูนรูปภาพอะไรที่มันเกี่ยวกับตัวเราเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ อืม หรือว่าที่เราแต่งเองขึ้นมาก็ได้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อ่าเนี่ยเนี่ยแหละแหละค่ะในบล็อก
อ่านอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะค่ะ
อืมเอาอย่างนี้อยากได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะโทรหาป้ามดดีกว่า ศูนย์ สอง สอง ห้า แปด เจ็ด สอง ห้า หก ค่ะ ศูนย์สอง
ค่ะ
สอง ห้า แปด เจ็ด สอง ห้า หก นะคะเพราะว่าชอบคำที่ป้ามดบอกว่าทำให้เรามีเพื่อนมากขึ้นนะคะได้จากเว็บไซต์หรือว่าจากอะไรก็ตามที่สำคัญขอบคุณ
อืม
pantip ด้วยนะคะแวะเวียนเข้าไปดูอยู่เป็นระยะระยะ
ป้า
อืม
ค่ะ
มดอยากจะสอนมากชอบค่ะ
เนาะ อืมแหมอินเทอร์เน็ตใช้ให้ถูกทางนะคะ มันก็จะนำประโยชน์ให้กับเราได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะพัก
ค่ะ
พักกันสักครู่ค่ะ
ไหม
ช่วงหน้า
ค่ะ